หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยอยู่ในอันดับ top 10 ของโลกในเรทที่สูงมาก ถามในความเป็นจริงสถานการณ์นี้เราพ้นขีดอันตรายหรือยังคะ
ปริมาณหนี้ มันไม่ได้ลดลง ปริมาณหนี้มันยังอยู่แต่มันเติบโตช้า ลองคิดภาพสิ เรามีหนี้ที่เสียไปแล้ว
ค่ะ
1.2 ล้านล้านบาทเรามีหนี้ที่ปรับโครงสร้างเพราะเริ่มเสีย 1.12 เรามีหนี้เสียที่ไปแก้แล้วเป็น TDR อีก 1.08 เรามีหนี้ที่กำลังจะเสียแล้วไหลมาเป็น SM อีก 570,000 ผมมีตัวเลขหลักพันไหม ไม่มีหลักหมื่นไม่มีหมื่นล้านนะไม่มีแสนล้านเป็นล้านล้าน สภาพเวลานี้มันก็เลยเรียกว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะอะไรครับเพราะว่ารายได้มันไม่กลับมา อย่างที่เราอยากให้มันกลับมา
วันนี้มาชวนคุณสุรพลคุยเรื่องของสถานการณ์หนี้ครัวเรือนไทยเพราะว่าเข้าใจว่านี่คือหนึ่งในสิ่งที่เป็นความน่าห่วงใยที่สุดที่เราพูดถึงว่าไทยอยู่ในวิกฤตมีหลายปัญหาที่เป็นปัญหาทางโครงสร้างหนี้ครัวเรือนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะคุณสุรพลนี่น่าจะเป็นคนที่รู้จักหนี้ของคนไทยดีที่สุดแล้วนะคะเราเห็นสถิติว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยอยู่ในอันดับ top 10 ของโลกในเรทที่สูงมากแล้วก็ที่ผ่านมาเราเคยอยู่ในโซนอันตรายที่เกิน
ครับ
90 ตอนนี้
ครับ
กีตาร์เห็นตัวเลขลดลงนะคะถามในความเป็นจริงสถานการณ์นี้เราพ้นขีดอันตรายหรือยังคะ
ตัวเลขที่เราเห็นว่าลดลงเนี่ยคือตัวเลขหนี้หารด้วย
ค่ะ
GDP มีการเติบโตนะครับอย่างปีที่แล้วที่ GDP โต 2.5% แต่หนี้ครัวเรือนเนี่ยมันเติบโต 0 จุดบางตัวนะครับเพราะฉะนั้นเศษกับส่วนหารกันเนี่ยตัวเลขมันจะลดลง ตัวเลขมันอยู่ที่ 88.4 แต่ปริมาณหนี้ มันไม่ได้ลดลง ปริมาณหนี้มันยังอยู่ นะครับแต่มันเติบโตช้าเพราะว่าหนี้แต่ละปีเนี่ยเวลามันโตคือดอกเบี้ยเกิดขึ้น และมีการชำระหนี้และมีการปล่อยหนี้ใหม่มีการชำระหนี้คืน
ค่ะ
ไอ้ 3-4 ตัวนี้บวกลบกันแล้วถึงจะดูว่า loan growth เท่าไหร่ เราพบว่าจากข้อมูลของเครดิตบูโรของเราเนี่ย loan growth มันติดลบ นะติดลบประมาณ 0.5 0.6% นะครับ year on year ทีนี้มันก็คือว่าแท่งหนี้ไอ้แท่งที่เป็นหนี้ครัวเรือนไทยเนี่ยปริมาณของมันเนี่ยที่อยู่ที่เครดิตบูโรเนี่ย 13.5 ล้านล้านบาท นะครับหนี้ครัวเรือนไทยถ้าบวกสหกรณ์ออมทรัพย์อีก 2.4 ล้านล้านบาทบวกกยศอีก 3-4 แสนล้านบาทมันก็ขึ้นไปถึง 16 ล้านล้านบาทแต่ว่าอยู่ที่เครดิตบูโรเราเองเนี่ย 13.5 โดยประมาณ ใน 13.5 โดยประมาณเนี่ย มันไม่โตหรอก เพราะว่ามันมีแรงกดดันเรื่องคุณภาพของคนที่จะไปก่อหนี้เพิ่ม แล้วมันก็มีการพูดตรงๆก็คือมีการพยายามให้มีการชำระหนี้นะครับมีการทวงถามมาโดยตลอดเราเห็น loan growth ที่ติดลบอย่างที่แบงก์ชาติรายงานนะครับว่าสินเชื่อ Big Corporate ถ้าเป็น Corporate เป็นสินเชื่อรายใหญ่โตสินเชื่อ SME ติดลบมาแล้ว3ไตรมาส9เดือนสินเชื่อตัวเล็กตัวน้อยสินเชื่อ Consumer ติดลบมา9เดือนอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจน ใน 13.5 ล้านล้านเนี่ยคุณกิตา 1.2 ล้านล้านโดยประมาณ เป็นหนี้ที่เสียไปแล้วเป็น NPL 1.2 ล้านล้านเนี่ยครอบคลุมคนทั้งหมด5ล้านคน 5ล้านคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ในสังคมไทยแต่ จ่ายหนี้ไม่ได้เกิน90วัน3งวดก็กลายเป็นหนี้เสีย5ล้านคน ก็คือถ้าไม่ทำอะไรก็คือ5ล้านคดีความ ยังไม่รวมผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
ที่จะต้องเป็นลูกระเบิดตามกันไป ปริมาณตรงนี้ 1.2 ล้านล้านบาทกับคน5ล้านคน คนไทยเรามีคนทำงานอยู่40กว่าล้านคน5ล้านคนที่มัน10กว่าเปอร์เซ็นต์นะของคนทำงาน คนเหล่านี้หนีหน้าหนีหนี้ไม่รับโทรศัพท์ถูกไหมครับบางคนถูกฟ้องบางคนอยู่ถูกตั้งฟ้องบางคนถูกโนติสหรือบางคนกำลังเจรจาอยู่ อันนี้ก้อนที่1นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาก้อนที่2คือหนี้ที่กำลังจะเสีย
ค่ะ
SM ก็คือค้าง1งวดค้าง2งวดค้างเกิน31วันอ่ะพวกนี้เขาถือว่าเริ่มมีสัญญาณที่ไม่ปกติ ถ้าเป็นแบงก์ปล่อยกู้แล้วค้างเกิน31วันปุ๊บต้องจัดชั้นตามมาตรฐานบัญชีที่เข้มงวดเป็นหนี้ที่กล่าวถึงเป็นพิเศษ31วันนะแล้วเขาต้องไปรีบไปปรับโครงสร้างหนี้ที่เราเรียกกันว่าปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันหรือ DR Debt Restructuring แล้วก็ต้องดูใจก่อนว่าสามารถทำได้ตามเงื่อนไขการปรับโครงสร้างหนี้นั้นอย่างน้อย3เดือนแล้วถึงจะลดระดับลงมาเป็น normal loan ถ้าคุณกีตาร์เห็นภาพแบบนี้ครับไอ้ตรงเนี้ยอีก 570,000 ล้าน พูดง่ายๆกำลังจะขยับมา
ค่ะ
แต่ตัวเลขนี้น้อยกว่าในอดีตในอดีตมันเคยขึ้นไปถึง 650,000 แต่ปัจจุบันนี้มันอยู่ที่ 570,000 ถามว่าทำไม คำตอบก็คือว่าเพราะมาตรการของธปท.ที่ออกมาเรื่อง responsible lending บอกว่าคุณเป็นเจ้าหนี้ปล่อยกู้เขาแล้วเขามีปัญหาต้องให้โอกาสเขา1ครั้ง เมื่อเขามีการค้างชำระ จะต้องเสนอการปรับโครงสร้างหนี้ที่เรียกว่าการปรับโครงสร้างเชิงป้องกันให้เขา เป็นคำสั่งนะครับไม่ใช่ขอความร่วมมือ เพราะฉะนั้นไอการทำ DR เนี่ย นะครับที่มันเห็นภาพชัดเจนเพราะมีการส่งข้อมูลเข้ามาตั้งแต่เดือนเมษาปี 67มันก็คือเขื่อนยักษ์
ค่ะ
ที่ตั้งขึ้นมา
กันหนี้เสีย
จากหนี้ ปกติเริ่มมีปัญหาถูกไหม เขื่อนยักษ์ DR ยกขึ้น ไอ้เขื่อนตัวนี้ครับ year on year ไตรมาสหนึ่งชนไตรมาสหนึ่งนะ โตขึ้น 30% โตขึ้น 30% มันสะท้อนความเปราะบางของคนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาอยู่ดีๆเขาอยากจะเป็น D อยากจะเป็น SM ทำไม ถูกไหมเกิดเป็น SM ต้องใช้ DR มาแก้พูดง่ายๆภาษาอย่างนี้นะ ไอ้เขื่อนตัวนี้มันยกขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้ไอ้เขื่อนตัวนี้มันไป ขึ้นไปถึง 1.12 ล้านล้านบาท 1 ละ 1.12 ล้านล้านบาท มันยกขึ้นไปขนาดนี้นะ จากเริ่มต้นเมษาปี 67ลองคิดภาพ มันยกขึ้นขนาดนี้ ถ้าอีกตัวหนึ่งคือหนี้เสียไปแล้ว NPL Responsible Lending ก็บอกอีกบอกว่าถ้าคุณเป็นหนี้SM แล้วไหลมาเป็น NPL คุณ DR ไม่ไหวปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันไม่ไหวไหลมาเป็น NPL คุณต้อง เสนอการปรับโครงสร้างหนี้ที่มีปัญหาเขาเรียก TDR Trouble Debt Restructuring อีกครั้งหนึ่งอย่างน้อย ไอ้ TDR ตัวนี้ตอนนี้มันก็คือยกตัวเองขึ้นไป อีกนะครับประมาณ 1.08 ล้านล้านอีก 1 ล้านล้านบาท ลองคิดภาพสิ เรามีหนี้ที่เสียไปแล้ว
ค่ะ
1.2 ล้านล้านบาทเรามีหนี้ที่ปรับโครงสร้างเพราะเริ่มเสีย 1.12 เรามีหนี้เสียที่ไปแก้แล้วเป็น TDR อีก 1.08 เรามีหนี้ที่กำลังจะเสียแล้วไหลมาเป็น SM อีก 570,000 ผมมีตัวเลขหลักพันไหมคิดว่าไม่มีหลักหมื่นไม่มีหมื่นล้านนะไม่มีแสนล้านเป็นล้านล้าน
ค่ะ
ใน 13.5 เนี่ยนี่คือส่วนผสมเพราะฉะนั้นเราจะเหลือ
ค่ะ
ที่เป็นหนี้ดีๆเนี่ยอยู่ไม่มาก ถูกไหมฮะตัวนี้นะผมวางไว้ก่อน สถาบันวิจัยป๋วยอึ้งภากรของธนาคารประเทศไทยเอาข้อมูลจากเครดิตบูโรหรอก27 ล้านลูกหนี้ ไปวิเคราะห์ว่าถ้าใช้เกณฑ์มาตรฐานว่าคนคนนี้มีสุขภาพทางการเงินที่ดี มีรายได้สามารถชำระหนี้ได้ไม่มีปัญหาสามารถจะก่อหนี้เพิ่มได้ วีต้าทราบไหม เดินมา4คนเนี่ยมีแค่1คนคือ 25% คือประมาณ4ล้าน 4.7 ล้านถึง5ล้านคน
ค่ะ
เท่านั้น ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นนะเพราะว่าผมไม่มีหนี้และผมมีบัตรเครดิตผมจ่ายเต็มยอดผมไม่มีปัญหาเรื่องการชำระหนี้ผมมีรายได้อยู่
ค่ะ
แต่ผมไม่กู้ไง เพราะผมไม่รู้จะกู้ทำไม นึกออกไหมครับที่เราเหลือคนที่พูดตรงๆคือถ้ายื่นขอกู้ เกือบ 100% ผ่าน
ค่ะ
อยู่ประมาณ5ล้านคนจาก27แล้วเรามีอีกประมาณ8ล้านกว่าคน ที่อยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเริ่มติดเชื้อหนี้เรื้อรังคือจ่ายได้แต่ดอก เข้าต้นไม่ได้ลดยอดต้นไม่ได้คือเต็มเพดาน เพราะฉะนั้น อาการที่เรียกว่า reject rate มหาศาลกันเยอะแยะนะครับยื่นขอกู้บ้านทำไมไม่ได้ยื่นขอกู้ได้ก็เพราะเหตุผลพวกนี้เพราะว่าเราเอามาตรฐานว่าถ้าคนที่สุขภาพดีใส่เข้าไปแล้วจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันตัวเลขมันก็ฟ้องมาว่า ใน27ล้านลูกหนี้ที่เอาไปปั่นข้อมูลเนี่ย มีหนี้เสียที่แก้ยากหรือแทบจะแก้ไม่ได้เนี่ยประมาณ 3.1 ล้านคนมันคือ 3.1 ล้านคดี มีเหลือที่เป็นหนี้เสียแล้วพอจะเอามาแก้ได้จากตัวเลขกลุ่มตัวอย่าง 27 ล้านคน 300,000 ที่ recovery กลับมาได้ สภาพเวลานี้มันก็เลยเรียกว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะอะไรครับเพราะว่ารายได้มันไม่กลับมา อย่างที่เราอยากให้มันกลับมา